ที่นี่อย่างเดียวนะพี่น้อง เชิญตะเกะ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน นครเสาสูงจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
โอ้ทีรีนะครับนครเสาสูงนะครับ
การเดินทางดีเยี่ยม ลากออกจูงออก
นครเสาสูงนะครับบนฐานนะครับ ที่เด็ดให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่า
ไป
หนึ่งในเอื้องไข่บางที่สองนะครับ
มันคือดันเหล่าไว้
อยากดังเลยเด้อ
ดัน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  ตายแล้วพ่อค้าแม่ขายกูปัน
เริ่มโยกละ
โอ้ยมันก็ยังไงแต่เนาะพอ
อืมเมฆก็มาบังเด้อบัดนี้
มันก็ดันครับจะโตไง
เมฆก้อนนี้มา
แต่ราคาก็บ่สูงดอกอ้างดี
ดี
เบิ่งกันไป
ได้บ่ ได้นะ มันลดอยู่
หมุนตีวงเก็บแคบครับควันก็ยังติดตลอด
เออได้
บังหรือบ่บังก่อน
บ่เหลือ ร้อยผ่านไป
โอ้เมฆก้อนนี่อันตราย
เมฆไหลอาดครับ
มาตรงๆอันตรายเลย เมฆมาบังนะครับตอนนี้อยู่สูง เมฆก้อนนี้มาห้องลาง
อ่ะเกิดโตเข้าหลังเมฆนะครับ เมฆไหลอัด
ตอนนี้บ่เห็นนะครับ
อดใจรอครับทางเมเลียงเป้ บวกเก่าผู้แดงขยับมาครับ
ก้อนน้อยบัง
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
มันสิสอดพุดออกมานี่ต่ำๆนี่
ร้อยไป
สองร้อยแล้วนะครับ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยแล้วนะครับ
ไม่เป็นยังจังคือติดกระขัดพี่น้องบังตัวนี้
สัญญาณอยู่ไกล
บ่อยู่ไกลได้แต่ว่าพี่น้องนี่นาฐานหลาย บอกให้ไปนั่งเก้าอี้บ่มีผู้ไปจักคนมาอาศัยโฮมกรรมการนี่ล่ะ
อืม เบิ่งไปน้ำกันนั่นละดีแล้วละ
ยังก็นครเสาสูงนะครับบนฟ้านะครับ
ให้แน่ตะป๋าพดเราซื้อสองตัวตัวงมนี่
อ่ะเดี๋ยวมันหลุดหลอดออกมากะจักเบิ้งนะครับเพราะว่าตอนนี้เมฆไหลอาด สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบแล้ว สามร้อยนี่ควรจะหลุดเนาะ
อ่ะ
เห็นไหมอันนี้
อ่าเจ็บแล้วนะ อ่าฮะอีกเศร้าวีกระดาวได้สร้างนั่นเกือบนั่น
เออแล้วก็ยังว่ามันแดดเกิดแดดบัง อยู่ในโฮม
ว่า ไปทางไหนละบ้านนี่
อยู่ในก้อนนี่ละ
คือนั่นออกแท้
เป็นไรอยู่ โฮมกลางทาง
ออกมาแล้วนะครับ
นั่น
พี่มันมาออกฟังพี่
ไปคิว ไปละ ไปละ
อ่ะพี่เด้อฟังฟังฟังกำในบ้านพี่เด้อ สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
โอ้นี่ดิ
โยกเบาๆถอยออกมาถอยออกมา
เออ
ตากล้องกันถอยออกมา
เออ
อ่ามาล่ำในบ้าน โอ้พัดย้อนมา เบา
พี่น้องเบิ้งหลุดก้อนมามันที่มีขาวแก้มๆอยู่ก้อนหนึ่งก้อนทั้งขวานะครับหางอยู่สูงขึ้นไปนะครับยี่สิบผ่านไป โยกเบาๆลงเบาๆ
อ่ะมันย่ามือเศร้าอยู่ดอกบ้านในคำ
นครเสาสูงนะครับ
นะเกิดตัวเข้ามาในก้อนนะครับสี่สีผ่านไป สวยงามมากมาก
ของฝากพ่อค้าแม่ขายเนาะ
อืมมันบอกไฟในอึงไทยนั่นผู้อยู่ไกลนั่นเอาบ้างนี่ ได้ได้เบิ่งบ่
เอ้ยเบิดเมี่ยงมัน
เออเอาให้แน่เพราะว่าข่อยอยู่ใกล้ดอน
เออ ปากขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นะ
ตามลงมา เพิ่ม สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เอื้องไข่บังที่สองนะครับ